ขอบพระคุณที่พระองค์ดำรง อยู่ในข้าพระองค์ทั้งหลายและข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในพระองค์เจ้า ดังนั้นชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย จึงไม่มีอะไรที่พระเจ้า มองไม่เห็น จึงไม่มีอะไรที่พระเจ้า ไม่รู้ จึงไม่มีอะไรที่พระเจ้า จะไม่เข้าใจ เราขอบพระคุณพระองค์เจ้า จากที่เราเป็นจากที่เราทำจากที่เราดำเนิน พระองค์ทรง รู้เห็น และพระองค์ทรงเข้าใจทุกสิ่ง แต่ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่รู้เห็นและเข้าใจ แต่พระองค์มีการช่วยเหลือ แต่พระองค์มีการอุ้มชูแต่พระองค์มีการที่จะกอบกู้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์หลาย อยู่ที่นี่ร่วมกัน ทั้งพี่น้องที่เกาะพะงันและก็พี่น้องที่นี่ เราอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ก็ด้วยหัวใจ ซาบซึ้งในพระเมตตา คุณของพระองค์เจ้าที่ทรงมี ที่กอบกู้รักษาดูแลเลี้ยงดูชีวิตของข้าพระองค์หลาย สิ่งที่ข้าพระองค์หลายกระทำก็เพราะว่าพระองค์สอนให้ข้าพระองค์หลายกระทำ และข้าพระองค์หลายเชื่อ ในการที่ข้าพระองค์หลายกระทำเพราะเชื่อมั่นในพระองค์เจ้าจริงๆและขอบคุณพระองค์เจ้าพระสัญญาของพระองค์เจ้าไม่เคย ที่จะบิดพลิ้ว ชีวิตของพวกข้าพระองค์หลายอาจจะโดนคนบิดพลิ้วคนอาจจะไม่เป็นไปตามสัญญาแต่นั่นไม่ใช่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้ข้าพระองค์หลายขาดความไว้เนื้อเชื่อใจพระองค์เจ้า แต่กลับทำให้ข้าพระองค์หลายเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์มากขึ้นมากขึ้นต่างหาก ขอบคุณพระองค์เจ้าในคำอธิษฐานที่ข้าพระองค์อธิษฐานนี้ ข้าพระองค์มั่นใจในพระองค์อย่างยิ่งว่าเมื่อผู้คนของพระองค์ได้กระทำการตามคำของพระองค์ พระองค์ไม่เคยนิ่งดูดายพระองค์ไม่เคยเมินเฉยแต่พระองค์จะเร่งรีบให้สำเร็จตามที่พระองค์ได้กล่าวนั้น จึงขออธิษฐานอวยพรทุกคนให้เห็นความจริง ให้เข้าใจ และร่วมใจกันที่เป็นคำอธิษฐานเดียวกันต่อจำพระพักตร์ของพระองค์เจ้าเป็นคำอธิษฐานที่เราไว้เนื้อเชื่อใจพระองค์เจ้า ข้าพระองค์หลายกล่าวคำอธิษฐาน ด้วยคำอธิษฐานนี้ร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณมากครับ นะครับ เมื่อเช้าผมได้พูดให้กับพี่น้อง ว่าถ้า เราจะมีความเชื่อเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆแล้วเราจะมีความเชื่อเพื่อพลิกฟื้นชีวิตของเรา เราต้องได้ความเชื่อนั้นมาจากพระวจนะของพระเจ้า และให้พี่น้องได้รู้ว่าความเชื่อเกิดขึ้นได้ด้วยการได้ยินได้ยินการประกาศพระคริสต์หรือพระวจนะของพระเจ้านั่นเองดังนั้น เราสามารถเป็นคนได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าได้ ดังนั้นพระเจ้าปลุกเราทุกๆเช้านะครับปลุกหูของเราเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้ยิน พระสุรเสียงของพระองค์นั่นก็คือพระวจนะคำของพระเจ้าและพระคัมภีร์นะครับบันทึกนะ คำพูดของพระเจ้าที่ไว้พูดกับเรา อาเมนถ้าเรามีชีวิตนะให้พระคำของพระเจ้านะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา ใจเราได้ยินพระสุรเสียง ใจเราทำให้พระสุรเสียงของพระเจ้ามามีอิทธิพลต่อเรา พี่น้องคุณสามารถวาดภาพแห่งความสำเร็จในชีวิตของคุณได้ และคุณก็จะประสบความสำเร็จเหมือนหญิง ที่โลหิตตกสิบสองปี มีแต่ภาพแห่งความล้มเหลวมาตลอดสิบสองปีไม่เคยมีภาพแห่งความสำเร็จแต่พอเขา ได้รู้จักกับพระเยซูพอเขามั่นใจในพระเยซูเขาวาดภาพได้เลยว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นจากนี้ เพียงแค่เขาแตะชายฉลองของพระเยซูเขาก็จะหายโรคแน่นอนการหายโรคของเขา ทำให้เขาสามารถมีชีวิตดีขึ้นได้ เพราะ ความทุกข์ยากลำบากนะในชีวิตของเขา เขาสูญเสียทุกอย่างมาตลอดสิบสองปีเพราะเพราะเหตุผลเขาไม่ ไม่สามารถ ได้รับการรักษาให้หายจากโรคโลหิตตก ซึ่งมันเข้าสังคมไม่ได้มันจึงทำให้เขาไม่มีงานทำมันจึงทำให้เขายากจนข้นแค้นไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเขาได้รับการเยียวยารักษา อาเมนไหมครับชีวิตของเขาเองก็กลับมานะที่จะได้รับ การลื้อฟื้น ทั้งภายในและภายนอกอาเมน ชีวิตจิตวิญญาณและชีวิต ทางกายภาพ คนที่ซื่อสัตย์ที่จะเชื่อฟังคำของพระเจ้านะครับเชื่อฟังนะพี่น้องต้องฟังผมดีๆผมพูดคำว่าเชื่อฟัง เชื่อฟังหมายความมันมีภาคปฏิบัติใช่ไหมเชื่อแล้วก็ ทำตามเอเมน และเราก็จะเห็นชีวิตเราเปลี่ยนแปลงแน่นอน ดังนั้นเมื่อเรามีวาดภาพของความสำเร็จได้นะครับ เราก็ มั่นใจได้เลยว่า เราไม่ลำบากแล้ว อาเมนไหมครับ คนเราเนี่ยถ้า ไม่มีภาพแห่งความสำเร็จ มันก็เห็นความลำบากรออีกไม่นาน <laughs> จริงไหม ใช่ไหมความตายความถดถอยความหดหู่ความห่อเหี่ยวมา แต่พี่น้องคุณจะกล้าวาดความสำเร็จได้ยังไงถ้าคุณไม่มีถ้อยคำอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าจริงไหมครับจริงไหมจริง คุณกล้าวาดภาพแห่งความเชื่อได้ยังไงใช่ไหมครับ คุณรู้ไหมผมมีจินตนาการก่อนที่มีพวกคุณ ผมมีจินตนาการนะมีเอ่อเห็น ถึงว่าชีวิตจะเป็นยังไงก่อนที่จะมีพวกเราอยู่ที่นี่เสียด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับ ผมกล้าก้าวออกมารับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับกล้าที่จะพูดถึงสิ่งที่มันเป็นอนาคตแล้วก็จะได้มันมา กล้าทำอย่างนั้นได้ยังไงไม่มีเหตุผลที่กล้าทำอย่างนั้นได้นอกจากเหตุผลเดียวคือผมเชื่อในพระวจนะของพระเจ้า และพระวจนะคำของพระเจ้ามีอิทธิพลในการปรับเปลี่ยนชีวิตของผมอาเมน เราเรียกสิ่งนี้ว่าวางใจในพระเจ้าฮาเลลูยา งั้นพี่น้องเมื่อเรามีสามสิ่งที่ว่ามาวันนี้พี่น้องก็ต้องฝึกวาดภาพแห่งความสำเร็จในชีวิตอาเมนไหมครับ แต่ว่าวิธีที่จะมั่นคงที่สุดผมก็เลยพาพี่น้องวาดภาพความสำเร็จในพระประสงค์ของพระเจ้าในเรื่องที่พระเจ้าประสงค์ซะก่อน พระเจ้ามีวัตถุประสงค์สำหรับชีวิตของเราก็คือรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรัก ตนเองงั้นรักพระเจ้ารักผู้อื่นอาเมนไหมครับ และพี่น้องรู้ไหมเมื่อเรารักพระเจ้ารักผู้อื่นสิ่งที่จะต้องตามมาก็คือเราต้องมีภาพ ในการที่จะนำคนมาถึงความรอด และก็สร้างเขาให้เป็นสาวกของพระเยซูเหมือนอย่างที่เราตั้งใจเป็นเหมือนอย่างที่เราตั้งใจเชื่อเหมือนอย่างที่เราต้องการความสำเร็จจากพระองค์อาเมนไหมครับ นั้นเราก็มีเมื่อเราทำอย่างนี้กับตัวเราเองเมื่อเราเห็นถึงการทรงช่วยเมื่อเราวาดภาพในการทรงช่วยเหลือนะของพระเจ้าในชีวิตของเราเพราะเราเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าดังนั้นพี่น้องพี่น้องก็มีความหวังมีความมั่นใจได้เลยว่าพี่น้องสามารถช่วยคนอื่นได้อาเมน เหมือนอย่างที่เราเวลาเรามีตังเราบอกเรามีตังมากๆเดี๋ยวเราจะช่วยคนอื่นขอโทษนะผมเคยเจอคนมีตังมากๆไม่ช่วยใครก็มี <laughs> เอางี้ก่อนที่คุณจะมีอะไรมั่งคั่งในฝ่ายกายภาพฝึกมีความมั่งคั่งฝ่ายวิญญาณใช่ไหมให้คุณรู้ว่าคุณมีนะพระพรนานาประการของพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณที่จะช่วยคนอาเมน ลองออกจากที่คุณเป็นอยู่นี่แหละจากที่คุณมีอยู่นี่แหละจากที่คุณมีอยู่เท่านี้แหละจากชีวิตของคุณที่เป็นอยู่นี่แหละ คุณตั้งใจว่าคุณจะนำคนมาถึงความรอด ตอนนี้นะคนเราหยิบยื่นอะไรให้ไม่มีคุณค่าเท่าเข้าใจไหมบางทีให้ตังเขาเขายังด่าเราเลยนะจริงป่ะ เพราะคุณให้เขาแล้วคุณต้องรอทวงคืนไง พอไปทวงไม่ได้คุณโมโห ชีวิตก็เลยนะแตกขาดกันอ้าวไม่ได้ช่วยเขาตอนแรกคิดตั้งใจจะช่วยแต่พอเขาไม่คืนมาเลยตัดขาดไปเลยเอาที่ไหนได้ไม่ได้ช่วยซะละที่ไหนได้กลายเป็นศัตรูกันอีกอ้าวลำบากไปอีกอ้าวเอาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้มันชีวิตนะผูกพันสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับให้มันแน่นแฟ้นแล้วเราจะได้รักคนอื่นแบบมีความมั่นใจรักคนอื่นแบบไม่ไม่อะไรเหมือนกับพระคัมภีร์ว่าไง เราจะได้ใช้คำนะถ้อยคำของพระเจ้าไปช่วยผู้อิดโรยอาเมนไหมฮะ อาเมน คุณไปช่วยผู้อิดโรยได้ไงโดยใช้ถ้อยคำของพระเจ้าไปช่วยผู้อิดโรยงั้นคุณวาดภาพเลยได้ว่าฉันนำวิญญาณได้ฉันจะสร้างเขาให้เป็นสาวกได้อาเมน คุณรู้เปล่าพระเยซูเลือกเลือกสาวกเนี่ยพระเยซูไม่ได้เลือกตอนที่พวกเขาดีเลิศประเสริฐศรีอะไรทั้งสิ้นเลือกทั้งๆที่เขางงๆชีวิตเหมือนกันนะแต่พอเลือกเข้ามาเสร็จพระองค์ก็อดทนมาสร้างพวกเขา พี่น้องชีวิตของเราถ้าเราไม่ยอมอดทนนะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็ไม่เข้าใจว่าเราจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไง ล่ะเข้าใจใช่ไหมฮะ พอเราไม่อดทนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไม่ยอมให้อดทนให้พระคำของพระเจ้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของตัวเองคุณก็จะคิดถึงเรื่องการไปช่วยคนอื่นมันก็คิดไม่ออก ขนาดตัวเองยังเอาไม่รอดแน่ ในคริสเตียนชอบอ้างนะตัวเองตัวโอ้ยอาจารย์โอ้ยอย่ามาบังคับกันเลยนะนะตัวเองโอ้ยฉันเองหนูเองผมเองเอาตัวไม่รอดอาจารย์ให้ผมไปช่วยคนอื่น ส่วนใหญ่คนก็คิดอย่างนี้ ฉันยังเอาตัวไม่รอดเลยไปช่วยคนอื่นโอ้ยคุณไม่มีภาพแห่งความสำเร็จเอาซะเลย <laughs> ขนาดตัวเองยังวาดภาพใส่ตัวเองยังไม่รอด <laughs> ก็สมควรนะแม่ พระเจ้าไม่ได้สร้างมาไม่ได้ให้คุณมาหาพระองค์เพื่อจะบอกว่าเอาตัวไม่รอด อ๋อถ้าคุณเอาตัวไม่รอดไม่มีเหตุผลอื่นหรอกถ้าคุณยังเอาตัวไม่รอดในขณะที่คุณเป็นลูกของพระเจ้า คุณลองคิดดูดิถ้าคุณยังเอาตัวไม่รอดในขณะที่คุณอ้างตัวว่าเป็นลูกของพระเจ้าหมายความว่าอะไรคุณลองคิดดิถ้าคุณพูดแบบนี้ในฐานะที่คุณเป็นคริสเตียนมาหลายปีในฐานะที่คุณเป็นคริสเตียนมามากกว่าหนึ่งปีอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันมากกว่าหนึ่งปีคุณพูดว่ายังเอาตัวไม่รอดในขณะที่คุณเป็นคริสเตียนมามากกว่าหนึ่งปีแล้วคุณพูดว่ายังเอาตัวไม่รอด โอ้ย คุณนี่เป็นใครกันเนี่ย คุณลองคิดดีๆดิ โอ้ยอาจารย์อย่ามายุ่งเลยนะอาจารย์โอ้เทศนาก็เอาเอาสูตรพิเศษมาพออาจารย์อย่ามาคุกคีชีวิตเลยอย่ามาเทศนาจี้เข้าไปในชีวิตผมเลยหนูเลยโอ้ยอาจารย์หนูเอาตัวไม่รอด <laughs> ถ้าคุณพูดแบบนี้ในขณะที่คุณเป็นคริสเตียนมาหนึ่งปี ไปแล้วเนี่ยคุณพูดแบบนี้ คุณคิดดีๆว่าคุณกำลังมีปัญหาหรือพระเจ้ามีปัญหา หรืออาจารย์มีปัญหาหรือตัวคุณมีปัญหาหรืออาจารย์มีปัญหาคุณลองคิดดีๆดิ ในขณะที่คุณเป็นคริสเตียนมากกว่าหนึ่งปีแล้ว ใครมีปัญหา เอาตัวเองนะตัวคุณมีปัญหานะโอเคงั้นคุณจะแก้ไง เวลาคนเรารู้ปัญหาตัวเองมันต้องรู้แก้คุณจะคิดแก้ไง ฮะ ช่วยตัวเองก่อน เอาตัวให้รอดก่อนพระเยซูบอกงี้ใครใครเอาตัวรอดคนนั้นจะเสียชีวิต เอาเรื่องงานนี้งงเลย <laughs> แล้วยังไงดีวะเนี่ยเอาพยายามเอาตัวให้รอด เวลาเราพยายามเอาตัวเองให้รอดนะคนเรามุ่งเวลามันมุ่งมั่นจะเอาตัวเองให้รอดนะเราจะไม่คิดถึงคนอื่นหรอกจริงป่ะ จริงไหมจริง ถ้าคุณอยากได้รับสิ่งใด คนก็ควรทำสิ่ง นั้นกับ กับใคร กับเพื่อนบ้านถ้าคุณอยากให้เขาทำอะไรกับคุณคุณก็ทำสิ่งนั้นให้กับ เขา รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองโอเคถ้าคุณรักตัวเองคุณก็ทำกับเพื่อนบ้านอย่างที่คุณรักตัวเอง แล้วคุณก็จะมีรั้วรอบขอบชิดคุณก็จะมีมิตรไมตรีที่ดีคุณก็จะได้รับพระพรนานาประการของพระเจ้าเอามาใช้จริงได้ คนที่มองเห็นว่าตัวเองไม่รอดส่วนใหญ่ก็คือ พร้อมตายแล้วแต่ถ้าคนที่มองเห็นว่าตัวเอง รอดในขณะที่ยังไม่รอดนะเหมือนเปาโลว่ารู้ว่าสถานการณ์นี้มาถึงที่ต้องตายเหตุที่เปาโลต้องตายเพราะเปาโลไปช่วยคนอื่นเข้าใจไหมให้รู้จักกับพระเจ้าแล้วก็มาอยู่ในสถานการณ์ที่โดนโดนคุมขังแล้วก็เหมือนกับว่าโดนข่มเหงงานนี้ต้องตายเปาโลกลับพูดว่าไงไหมงานเนี่ยดูเหมือนข้าพเจ้าจะต้องตายแต่ว่าทำไมแต่มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าให้ข้าพเจ้าทำไม ไว้วางใจในพระเจ้าจึงทำจึงเป็นเหตุทำให้ข้าพเจ้าเหมือน ถึงที่ตายแล้วแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ตายเพราะเหตุว่าเปาโลคิดถึงผู้คนคิดถึงคนอื่นที่อยากจะเอาความรอดไปให้คนอื่นอยากจะช่วยเหลือคนอื่นอยากให้คนอื่นมามาได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าอยากจะให้คนอื่นได้รับความรอดเหมือนอย่างที่พระเจ้ายอมสละพระบุตรของพระองค์มาเพื่อจะช่วยคนให้รอด นะพระองค์มอบหมายงานนั้นเอาไว้ให้กับพวกเราทั้งหลายโอเคไหมครับ ฉะนั้นเปาโลก็เลยเหมือนช่วยคนจนมาถึงที่ตัวเองจะต้องตายช่วยคนจนมาถึงจุดที่ตัวเองเหมือนจะต้องตายในงานนี้แต่ปรากฏเปาโลบอกว่าไม่ไม่ ข้าพเจ้ามาถึงที่ตายแต่กลับไม่ตายแต่มันทำให้ข้าพเจ้าเรียนรู้ในการไว้วางใจในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นต่างหากชีวิตของข้าพเจ้าขึ้นอยู่กับพระเจ้าใช่ไหม ถ้างั้นเปาโลว่าถ้าข้าพเจ้าจะตายมันก็ได้กำไรแต่ถ้าข้าพเจ้าจะอยู่ข้าพเจ้าจะอยู่ก็เพราะเพื่อพวกเจ้าทั้งหลายถ้าเป็นถ้าเลือกได้นะขอไปอยู่กับพระเจ้าดีกว่าแต่ที่ไม่ไม่ จะเลือกไม่ค่อยถูกว่าจะอยู่หรือจะไปดีเนี่ยเขาเข้าใจใช่ไหมเปาโลกำลังห่วงคนไม่ได้ห่วงตัวเองแต่ยิ่งทำอย่างนั้นเปาโลกลับมีชีวิตได้อยู่รอดมีชีวิตที่ได้เห็นการอัศจรรย์มีชีวิตที่ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ได้ช่วยคนมากมายเห็นไหม พี่น้องนี่คือสูตรของพระเจ้า นะถ้าคุณอยากจะรอดคุณรีบไปช่วยคนให้รอด <laughs> ถ้าคุณมาถึงที่ยังจะไม่รอดตายแน่งานนี้รีบคิดใหม่เลยฉันต้องไปช่วยคนให้รอด ดังนั้นพี่น้องเราต้องวาดภาพแห่งความสำเร็จเหมือนหญิงคนเนี้ยเขาวาดภาพ เขาเริ่มวาดภาพ งั้นก่อนที่พระเยซูจะมาถึงเมืองนั้นเขาวาดภาพเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะสำเร็จอาเมนไหมฮะ และเขาก็จะหายมันจะเป็นไปยิ่งคุณใช้พระวจนะคำของพระเจ้าที่พระเจ้ายืนยันแล้วคุณเอามาวาดภาพในชีวิตของคุณนะคุณวาดภาพชีวิตตามพระวจนะคำของพระเจ้าคุณก็จะเห็นความสำเร็จเพราะทำไมคุณก็จะไปแตะต้องสัมผัสกับพระเจ้าอาเมนไหมฮะ คุณอยากแตะต้องสัมผัสกับพระเจ้าที่แท้จริงนะอย่าพยายามวิ่งมาแตะต้องมือสีบานอย่างเดียวโอเค สีบานวางได้บ้างบางทีก็ไม่วางเห็นไหมตั้งนานยังไม่วางเลยผมชอบวางมือในค่าย Encounter ไม่ชอบเรียกมาวางตรงนี้ก็วางตรงนี้เรียกมามันวางไม่ทันเวลาไม่พอนะต้องยื่นมือไปอย่างนี้ แต่ผม เวลายื่นมือออกไปผมคาดหวังอย่างเดียวเท่านั้นพระหัตถ์ของพระเจ้าแตะต้องผู้คุณแต่พระหัตถ์ของพระเจ้าจะแตะต้องใครก็แตะต้องสำหรับคนที่เปิดใจต่อพระคำเท่านั้นคุณอย่ามาฝันนะว่าพระเจ้าคุณไม่รักพระคำพระเจ้าพระเจ้าจะมาแตะต้องคุณอย่าฝัน โอเค อย่าฝันไปเรื่อยอย่าฝันเพียงแค่ร้องนามพระเจ้าเฉยๆโดยไม่เชื่อฟังพระคำอ่ะหลายคนที่อ้างแค่ร้องนามพระเจ้าเฉยๆก็พอเพราะพระคัมภีร์บอกว่าร้องเรียกพระนามของพระองค์ก็รอด แต่นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณรู้ไหมคนที่เรียกร้องพระนามของพระองค์รอดก็เพราะว่าพวกเขามีชีวิตมีนะจิตใจที่มอบให้กับพระเจ้าในการเชื่อพระวจนะคำของพระเจ้าอาเมน เขาตั้งใจ ว้าวแล้วคุณก็จะเห็นความสำเร็จในชีวิตแน่นอนอาเมนไหมครับ โอ้ ผมฝันเดี๋ยวผมจะได้อย่างที่ผมฝันเพราะผมฝันมันคือเพื่อผู้คนผมฝันในวันนี้ผมฝันเพื่อผู้คนทั้งนั้น คุณก็จะแต่ผมฝันเพื่อผู้คนผมก็ได้กินได้อยู่ โอเค ผมเห็นความสำเร็จผมเห็นผู้คนสำเร็จผมอยากให้คนสำเร็จตามพระคำพระเจ้า เข้าใจไหมฮะผมอยากเห็นพวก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 คุณน่ะพวกคุณน่ะและคนทั้งประเทศนี้มีชีวิตที่รู้จักกับพระเจ้าที่ดีขึ้น ยิ่งฝันแบบนี้มันก็ยิ่งมีพลังใจทำให้ผมคุกคีและทำให้ผมคิดถึงผู้คนผมจะไม่อ่อนระอาในการที่จะปฏิบัติผู้คนเพราะผมฝันและรู้ไหมนั่นเป็นเหตุทำให้ผมอยู่รอด ช่วยให้คุณอยู่รอดผมก็อยู่รอดอาเมนไหมวิธีที่จะช่วยคุณอยู่รอดได้คือทำนำให้คุณรู้จักกับพระเจ้าพูดให้คุณมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพูดให้คุณมีเชื่อพระเจ้าถ้าคุณไม่เชื่อพระเจ้าผมก็จะสู้ความคิดที่ไม่เชื่อของคุณให้มันออกไปจากชีวิตของคุณเพื่อจะดึงให้คุณหัวใจของคุณมาเชื่อพระเจ้าอาเมน งั้นไม่ต้องไปกังวล คุณสู้ผมในใจผมไม่แพ้หรอก <laughs> คุณไม่ต้องกังวลว่าผมจะแพ้คิดว่าผมจะอ่อนใจยิ่งสู้ผมนะผมยิ่งสู้เพราะผมต้องการอยากจะดึงการไม่เชื่อของคุณออกจากความคิดของคุณเพื่อจะให้คุณมาเชื่อพระเจ้าอาเมนไหมฮะเพราะถ้าคุณเชื่อในพระวจนะเชื่อในคำของพระเจ้าชีวิตคุณรอด ดังนั้นพี่น้องในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้า เราชื่นชมยินดีกับสิทธิที่เราได้เดินในเส้นทางแห่งความเชื่ออาเมนหรือเปล่า นะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองจะต้องเลิกมองที่ปัญหาและหันไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พระเจ้าสำแดงผ่านทางพระวจนะของพระองค์ให้มันชัดเจนและก็ฝึกที่จะเชื่อตามพระวจนะ พี่น้องเวลาเราอ่านพระวจนะแล้วเชื่อ เราจะเห็นภาพเราจะวาดภาพถึงสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราในผลลัพธ์ที่ดีได้ แต่ถ้าคุณอ่านแล้วคุณไม่เชื่อคุณจะค้านและคุณจะเห็นแต่ความเป็นไปไม่ได้ เออถ้าคุณเปิดพระคัมภีร์แล้วคุณอ่านและคุณเชื่อคุณจะเห็นความเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณอ่านแล้วคุณไม่รู้เรื่องแล้วคุณพยายามไม่เชื่อคุณจะเห็นแต่ว่าโอ้ยงงไม่รู้เรื่องเป็นไปไม่ได้แล้วคุณก็จะปิด ไม่รู้เรื่องไปทำงานดีกว่าคุณก็ไปต่อสู้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของตนเองโดยขาด พระองค์เป็นผู้ส่งเสริมกำลัง นี่ผมพูด น่าจะชัดเจนนะชัดเจนไหม เอาไปใช้ได้ไหม เอาไปใช้ได้ยัง เอาไปใช้ได้นะโอเคนะไม่ได้พูดอะไรไกลโพ้นนะฮะ ดังนั้นพี่น้องอยากจะบอกพี่น้องในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าใครมั่นใจว่าเป็นลูกของพระเจ้ายกมือขึ้น นะ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าให้เราชื่นชมยินดีกับสิทธิพิเศษนะครับ ที่เราได้เดินในเส้นทางแห่งความเชื่อเอเมนนะฮะนั่นก็หมายความว่าสำคัญอย่างยิ่งก็คือเราต้องเลิกมองปัญหา และหันไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พระเจ้าสำแดงผ่านพระวจนะของพระองค์ ให้มันชัดขึ้นทุกวันทุกวัน โอเค ดังนั้นถ้าพระเจ้าปลุกคุณให้ตื่นมาฟังพระสุรเสียงก็รีบเปิดพระคัมภีร์อาเมนไหมครับ นะทุกวันทุกวัน พูดอ่านแล้วก็เชื่อ อันนี้ผมพูดความจริงอาเมนไหมครับ ฉันอ่านพระวจนะแล้วฉันจะเชื่อ เพราะเป็นคำพูดของพระเจ้า มันถูกพิสูจน์มานับเป็นพันปีแล้ว ว่าเป็นความจริง อาเมนนะ นะเราจะต้องอ่านแล้วก็ทบทวนให้มันชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็ฝึกที่จะเชื่อตามพระคำนั้น เออเนี่ยน่ารักมากเลย ฝึกทำให้มันชัดเจนขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็ฝึกที่จะเชื่อตามพระคำนั้น แล้วคุณจะเห็นฤทธิเดชของพระเจ้าเหมือนกับพระเจ้าเป็นไง วันนี้พระเจ้าบอกว่าให้เรากล่าวนะเวลาเราจะพูดอะไรก็ให้พูดเหมือนพระภาษิตของพระเจ้าวิธีที่คุณจะพูดให้เหมือนพระประสิทธิ์ของพระเจ้าวิธีเดียวคือตามที่เปโตรบอกก็คือเราต้องเป็นคนเชื่อพระวจนะจริงๆอาเมนไหมครับ เราต้องเป็นคนเชื่อพระวจนะจริงๆอ่ะพอยืนขึ้นดีกว่า พอละไม่ให้มาก <laughs> อาเมนไหมรู้ยังกลับบ้านต้องทำอะไร